ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับนิเคอิบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนนะคะ ผลงานประจำวันที่ 22 เมษายน 2563 ก่อนนะคะ ว่าผลงานเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลนิเคอิบ่ายนะคะ ผลมันออก 795 กับ 83 นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่น 5 นะคะ แล้วก็เข้าเด่น 5 ค่ะ ถ้าใครไล่เลข 5 นะคะ เมื่อวานนี้จะได้ 5995 ด้วยนะคะ แต่สำหรับแนวเลขไล่ถ้าใครชอบเลข 3 เมื่อวานนี้นะคะ จะได้ 38 ด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นจีนบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ผลมันออก 719 กับ 33 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะมันเข้าตัว 9 นะคะ เด่น 9 นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครไล่เลข 9 ได้ 91 ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบเลข 3 ก็จะได้ไปเบิ้ล 33 ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะหุ้นฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ผลมันออก 33681 นะคะ มันเข้าเด่นเลข 3 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่ถ้าใครตรงนี้นะคะ รู้สึก เข้าไหมเอ่ยเลขไล่ตรงนี้ถ้าใครเข้าเลข 3 นะคะ จะได้ 36 ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะมันได้เลขเด่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูแนวเลขไล่นะคะ แนวเลขไล่เมื่อวานนี้นะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ ผลประจำวันพฤหัสสถิติวันพฤหัสวันที่ 23 เมษายน 2563 นะคะ ว่านิเคอิบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายจะมีสถิติเลขอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองมาชมกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะคะว่านิเคอิบ่ายนะคะ ช่วงนะคะ ประจำวันที่ 23 เดือน 4 63 นะคะ จะมีเด่นอะไรบ้างนะคะนิเคอิบ่ายนะคะ เด่น 6 เด่น 7 เด่น 8 อย่าลืม 6 7 6 8 7 8 นะคะ อย่าลืมมอง 2 ตัวตรงไอ้3ตัวตรง 2 ตัวกันแนวเลขไล่นะคะ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไว้นะคะ ต่อไปจีนบ่ายนะคะ เด่น 4 เด่น 5 เด่น 6 เจาะเน้น 4 5 4 6 6 5 อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่ายนะคะ เด่น 4 เด่น 5 เด่น 6 อย่าลืม 4 5 4 6 แล้วก็ 6 5 นะคะ อย่าลืมใช้สถิติในการดูเลขไล่ด้วยนะคะ ต่อไปสำหรับเลข3หลักสำหรับคนที่ขี้เกียจคิดนะคะ ไปที่ 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ เจาะเน้น 4 5 5 6 แล้วก็ 6 7 นะคะ อย่าลืมมอง 3 ตัวตรงนะคะ แนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้ปังๆรวยๆเหมือนเดิมนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ยังไงฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นาคาพารวยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ